สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ทองเกษตรพิทักษ์โลกครับพามาดูแปลงนาข้าวอยู่ในขั้นตอนของการเตรียมแปลงครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมประสิทธิ์ลูกคำดีอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
สวัสดีครับผมปัชญาลูกคำดีครับ
แน่นอนครับหล่อๆแบบนี้พ่อลูกกันแน่นอนเลยพี่ประสิทธิ์ครับแปลงนาข้าวทั้งหมดกี่ไร่ครับ
40 ไร่ครับ
40 ไร่นะครับแล้ววันนี้พาเรามาดูอะไรครับ
หลังจากที่ใช้บาวในการหมักฟางแล้วตีดินไปแล้ววันนี้มาย่ำเทือกครับ
นะครับ ใช้ไปกี่ขวดครับ
7 ขวดครับ
หมักไปกี่วันครับ
7 วันครับ
7 วัน 7 ขวด
ครับผม
มาดูครับแล้วผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างครับ
ฟางนิ่มดินดีครับ ย่ำเที่ยวเดียวก็เละแล้วครับเนี่ย
นะครับ
ครับผม
แล้วก็ลูกชายมาช่วยย่ำเทือกเนาะเป็นไงบ้างครับ
ครับผม
ดินนิ่มดีครับฟางยุ่ย เปื่อย
ดินนิ่มนะครับฟางยุ่ยเปื่อยดี
ครับ
ครับ
นะครับอ้าวพี่ประสิทธิ์ครับนะครับเหตุผลที่เราเอาบาวมาใช้ทำไมเราไม่เผาฟางเหมือนคนอื่นครับ
พอดีช่วงฝนตกครับไม่สามารถเผาฟางได้เลยจำเป็นต้องใช้บาว จริงๆอยากจะทดลองทีแรกแต่ว่าก้ำกึ่งก็เลยใช้เต็มตัวเลยครับ
นะครับจังหวะที่เราเผาฟางไม่ได้
ครับ
ตัดสินใจเอาบาวมาแก้ปัญหาเลยเนาะ
ครับผม
แล้วที่สำคัญก็ ช่วงนี้เขาก็รณรงค์ไม่ให้เผาฟางใช่ไหมครับ
ใช่ครับไม่ได้หมักบาวนะผมคิดว่า ต้องตีดินอีกหนึ่งรอบ แต่ก็เป็นการเพิ่มค่าใช้จ่ายไปอีกครับ
นะครับ
อันนี้สามารถประหยัด ค่าตีดินไปได้หนึ่งรอบ ผมคิดว่าผลผลิตน่าจะดีแน่นอนนะครับเพราะว่าถ้าดินไม่ดีผลผลิต อาจจะการลงทุนฟรีครับ
นะครับดังนั้นเริ่มต้นที่ดินดีก่อนเลยถูกไหมครับ
ครับผม
แล้วรอบนี้กะว่าจะหว่านข้าวอะไรครับ
กข61ครับ
กข61นะครับ
ครับผม
นะครับเอาใจช่วยครับขอให้พี่ประสิทธิ์มีผลลัพธ์ดีๆแบบนี้ทุกฤดูกาลครับแต่แน่นอนตอนนี้ดินดีมากๆแล้วนะครับแล้วก็ฟางเปื่อยยุ่ยด้วย
ครับ ครับผม ครับ
นะครับต้องขอบคุณทั้งสองท่านครับวันนี้ผมณัฐพงษ์ ปานทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ